สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องMy wasanใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนช่องMy wasanโดยการไม่กดข้ามโฆษณาและช่วยสนับสนุนโดยการสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิกสามารถดูล่วงหน้าได้3ตอนต่อวันวิธีการสมัครก็ง่ายๆครับกดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้นะครับสมัครมากันเยอะๆนะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค4ภาค5เลยนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับหวังตงเอ๋อตระหนักว่าเธอเข้าใจผิดและรีบแก้ไขคำพูดของเธอแบบนี้น่ะดีแล้วแต่แบบอื่นไม่โอเค หวังชิวเอ๋ออยู่ในความงุนงงชั่วครู่และเธอก็เผยใบหน้าที่ขมขื่นและพูดว่าข้ารู้ข้าต้องการพักผ่อนสักครู่พี่สาวคนโตกลับกันเถอะตกลง จางหลี่ซุนส่งหวังตงเอ๋อโดยการจ้องมองลึกๆก่อนที่จะช่วยหวังชิวเอ๋อออกจากเวที ในที่สุดการต่อสู้อันน่าตื่นเต้นก็จบลงโรงเรียนซือไรเคอร์เอาชนะโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราเมื่อมาถึงจุดนี้พวกเขาชนะ6นัดพร้อมกับสำนักถังพวกเขาจะผ่านเข้ารอบนัดสุดท้ายของพวกเขากับสำนักถังจะเป็นตัวกำหนดตำแหน่งแชมป์และรองแชมป์กลุ่มหวังชิวเอ๋อใช้พลังไปในวันนี้แม้ว่าจะไม่ชัดเจนแต่ก็เห็นได้ชัดว่าเธอได้รับบาดเจ็บสาหัสจากความอ่อนแอของเธอโชคดีที่โรงเรียนซือไรเคอร์ไม่แพ้จะเกิดประกายไฟแบบไหนขึ้นในการปะทะกับสำนักถัง หลังจากที่ทีมโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราพ่ายแพ้ผู้ชมก็รู้สึกแย่อย่างไรก็ตามพวกเขาเขินอายที่สุดกับการแทรกแซงของชิงหงเฉินความเกลียดชังที่มีต่อโรงเรียนซือไรเคอร์ลดลงเล็กน้อยแน่นอนว่ามันต้องเกี่ยวข้องกับหวังชิวเอ๋อและหวังตงเอ๋อด้วยเธอสวยเกินไปทั้งคู่หากพวกเขามาจากจักรวรรดิตะวันจันทราพวกเขาจะเป็นเทพธิดาในสายตาของทุกคน บนเวทีหลักสีหน้าขององค์ชายผู้สำเร็จราชการซูเทียนหลันเปลี่ยนไปอย่างคาดไม่ถึงอย่างไรก็ตามสิ่งนี้ไม่ได้ดำเนินต่อไปนานเกินไป หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ยิ้มและพูดว่าบอกแพทย์ของจักรพรรดิให้เดินทางไปที่ศาลาคุณธรรมอันเลื่องชื่อเพื่อรักษาพี่น้องหงเฉินเขาต้องรักษาพวกเขาให้หาย ฝ่าบาทท่านเป็นคนใจกว้างมากจูจือชื่นชมเขาซูเทียนหลานยิ้มให้เธอและพูดว่าไปกันเถอะกลับกันเถอะจักรพรรดิอาจารย์ข้าจะต้องพึ่งพาเจ้าสำหรับรอบที่เหลือของการแข่งขัน ตกลงจักรพรรดิอาจารย์คร่ำครวญแต่ซูเทียนหลานดูเหมือนจะไม่สนใจ จูจือยืนขึ้นและผลักรถเข็นของเขาขณะที่เขาจากไปฝ่าบาทเราต้องทำให้ประชาชนสงบลงหรือไม่ข้ากลัวความพ่ายแพ้ในวันนี้ จูจือพูดเบาๆขณะที่เขาผลักไป ซูเทียนหลานตอบว่ามีอะไรให้สงบในเมื่อทักษะของพวกเขายังไม่ถึงระดับ ให้มันสงบลงเองการแข่งขันยังไม่สิ้นสุดดังนั้นข้าไม่คิดว่าพวกเขาจะสนใจเรื่องนี้มากเกินไป ส่งคนไปตรวจภูมิหลังของหวังชิวเอ๋อข้ายังคิดว่ามีบางอย่างผิดปกติเธอดูเข้มแข็งเกินไปหน่อยทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเซียวหงเฉินและเหมยหงเฉินสามารถสร้างปัญหาให้กับวิญญาณพรหมยุทธ์8วงแหวนได้แต่หวังชิวเอ๋อเป็นเพียงจักรพรรดิวิญญาณ6วงแหวนเธอสามารถชนะได้อย่างง่ายดายได้อย่างไร เธอหมดแรงในการต่อสู้ครั้งก่อนต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆความอัปยศมันเป็นความอัปยศถ้าไม่ใช่เพราะว่าจิงหัวเฉินยังคงมีประโยชน์อยู่แล้วก็แสงเย็นว่าผ่านดวงตาของซูเทียนหลันเขาหลับตาไม่พูดอะไรต่อจูจือรู้สึกเย็นที่กระดูกสันหลังของเธอเขาไม่ได้ใจกว้างเป็นเพราะจิงหวงเฉินและสาราคุณธรรมมันเลื่องชื่อของเขายังคงมีประโยชน์ดังนั้นซูเทียนหลันจึงไม่เต็มใจที่จะรุกรานเขาดังนั้นเขาจึงอดทนต่อความพ่ายแพ้ซูเทียนหลานน่ากลัวเกินไปณที่โรงแรมหมิงเย่ หวังตงเอ๋อดึงมือซ้ายของเธอและถามด้วยความสงสัย บอกข้าทีเกิดอะไรขึ้นหัวอยู่เห้ารู้ว่าเขาไม่สามารถซ่อนสิ่งต่างๆได้อีกต่อไป และเขาเปิดเผยว่าเขาสามารถสร้างทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้กับหวังทิวเอ๋อได้อย่างไร เขายังเล่าว่าเขาสามารถปลดปล่อยมังกรแห่งโชคชะตาได้อย่างไรหลังจากได้ยินการเล่าเรื่องเหตุการณ์ของเขาหวังตงเอ๋ออยู่ในความงุนงงมันเป็นเรื่องบังเอิญมากเกินไปหวังซิวเอ๋อไม่เพียงแต่จะดูเหมือนกับเธอเท่านั้นแต่เธอยังสามารถสร้างทักษะการหลอมรวมกับหัวอยู่เห้าได้อีกด้วย หวังตงเอ๋อพ่นลมอย่างโกรธจัดและกระโดดลงจากเตียงหัวอยู่เห้าพูดอย่างนอบน้อมว่าตงเอ๋อข้าผิดไปแล้ว แววตาขบขันแวบผ่านดวงตาของหวังตงเอ๋อแต่เธอวางมือบนสะโพกของเธอก่อนจะพูดอย่างโมโหว่าเจ้ารู้ไหมว่าทำไมเจ้าถึงทำผิด หัวอยู่เห้าฉลาดพูดว่าข้ารู้ข้าไม่ควรปิดบังความจริงจากเจ้าข้าแค่กลัวว่าเจ้าจะเข้าใจผิดนั่นเป็นเหตุผลที่ข้าไม่ได้บอกเจ้าอย่างไรก็ตามตงเอ๋อของข้าเป็นคนใจกว้างทำไมเจ้าถึงต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องไร้สาระเช่นนี้ ข้าเป็นคนขี้ขลาดที่ทำให้เจ้าโกรธข้าผิดเองข้าเข้าใจความผิดพลาดของข้าแล้วตงเอ๋อยกโทษให้ข้าด้วยไม่ต้องห่วงหัวใจของข้ามีไว้เพื่อเจ้าเท่านั้นพูดตามตรงข้ายังรู้สึกแปลกมากเมื่อพบว่าข้าสามารถสร้างทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้กับเธอได้ข้ายิ่งอยากรู้ภูมิหลังของเธอมากขึ้นไปอีกอย่างไรก็ตามข้ายังมองไม่เห็นอะไรเลยข้ารู้สึกได้ว่าเธอไม่มีเจตนาร้าย หวังตงเอ๋อหัวเราะอย่างเย็นชาพูดขึ้นว่าแน่นอนว่าเธอไม่มีเจตนาร้ายเธอมีความรักให้เจ้าเท่านั้น เขากระอักกระอ่วนกับคำพูดของเธอทันที หวังตงเอ๋อคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดว่า เพื่อป้องกันไม่ให้เจ้าทำผิดข้าจะห้ามไม่ให้เจ้าโต้ตอบกับหวังชิวเอ๋อเพียงลำพัง ข้ามีอะไรคุยกับเธอข้าต้องอยู่เคียงข้างเธอเจ้าเข้าใจไหม ตกลงที่รักหัวอยู่ห้าวเห็นด้วยอย่างรวดเร็วด้วยใบหน้าที่จริงใจของเขา หวังตงเอ๋อกลับไปที่เตียงและนั่งข้างเขาอยู่เห้าเจ้าต้องรู้ว่าข้าไม่อิจฉาเป็นเพียงเพราะว่าร่างกายของเจ้าไม่อยู่ในสภาพที่ดีแต่เจ้ายังคงทำงานหนักอยู่ดีกว่าที่จะมีส่วนร่วมในเรื่องต่างๆให้น้อยลง ข้าพูดถูกไหม ใช่เจ้าพูดถูกเจ้าพูดถูกตอนนี้เขาเห็นด้วยกับเธอเท่านั้น หวังตงเอ๋อถอนหายใจและพูดว่า เมื่อเร็วๆนี้เห็นว่าเจ้าปฏิบัติตัวได้ดีข้าจะไปนอนกับเจ้าในคืนนี้อย่างไรก็ตามข้าเจ็บเพราะว่าเจ้าโกหกข้ามานานการลงโทษของเจ้าคือการที่เจ้าจะต้องนอนคนเดียวบนเตียงนั้นต่อไป ข้าจะไปนอนบนโซฟา เอาละไปฝึกฝนได้เจ้ายังคงต้องแข่งขันในรอบ6ในการแข่งขันวิศวกรวิญญาณในคืนนี้ข้าเกรงว่าคู่ต่อสู้ของเจ้าจะเป็นคนที่รับมือได้ยาก อาการบาดเจ็บเป็นอย่างไรบ้าง หวังตงเอ๋อหยุดล้อเล่นและถามอย่างกังวล หัวอยู่ห้าวตอบว่าไม่ต้องกังวล ร่างกายของข้าแตกต่างจากคนปกติด้วยพลังชีวิตอันยิ่งใหญ่ของชีวิตทองคำอาการบาดเจ็บนี้ไม่เป็นอะไรมากข้าจะสามารถฟื้นตัวได้ภายในคืนนี้ ปกป้องข้าข้าจะเริ่มฝึกฝนเดี๋ยวนี้ แม้ว่าโรงเรียนซือไรเคอร์จะชนะการแข่งขันในวันนี้แต่หัวยูห้าวดูเหมือนจะรู้สึกถูกยับยั้งอย่างมาก เขารู้สึกว่าการแข่งขันเริ่มซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆอย่างไรก็ตามไม่มีเงื่อนงำใดๆบนพื้นผิว แหวนพลอยแสงดาวบนมือขวาของเขาส่องประกายและเหยือกกระเบื้องก็ปรากฏขึ้นในมือของเขามันมีสุราการที่เขาซื้อมาจากร้านเหล้าเมื่อวันก่อน หวังตงเอ๋อถอยไปที่โซฟาด้านข้างมองดูเขาหลังจากที่เขาเปิดเหยือกกลิ่นแอลกอฮอล์แรงๆก็ลอยออกมาสุราการมีความเข้มข้นมากและยังไม่ได้ผสมคนธรรมดาจะเมาหลังจากจิบไป2จิบหมอกที่เย็นเยือกแผ่ออกมาจากร่างกายของหัวอยู่เฮา เขาวางเหยือกไว้ข้างหนึ่งแล้วรีบถอดเสื้อผ้าออกเผยให้เห็นกล้ามเนื้อของเขาผิวของเขาเต็มไปด้วยหมอกน้ำแข็งภาพของจักรพรรดินีแมงป่องน้ำแข็งหยกปรากฏขึ้นด้านหลังของเขามันเป็นสัญญาณว่าเขาได้ปลดปล่อยวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่สองของเขา เขาคว้าเหยือกอีกครั้งและดื่มสุราการอย่างรวดเร็วราวกับว่าเขาเป็นปลาวาฬทุกครั้งที่เขาหยุดหายใจ ผิวของเขาจะเปล่งประกายด้วยแสงสีแดงสลัวสลัวตรงกันข้ามกับหมอกที่เย็นเยือกรอบตัวเขาโดยสิ้นเชิง เขาหมุนเวียนพลังวิญญาณของเขาอย่างรวดเร็วและแสงสีทองสลัวก็ปรากฏขึ้นพลังวิญญาณอันยิ่งใหญ่ของเขาทำให้เขาสามารถหมุนเวียนพลังวิญญาณของเขาได้อย่างแม่นยำและภายใต้การควบคุมที่แม่นยำนั้นพลังวิญญาณของเขาเริ่มที่จะเริ่มต้นผลการเร่งปฏิกิริยาของสุรากัน เขาหมุนเวียนพลังวิญญาณของเขาตามวิธีการของวิชากำลังภายในเฉียนเทียน ลำแสงสีฟ้าส่องผ่านหน้าผากของเขาใบมีดแกะสลักสีเขียวอมฟ้าขนาดเล็กทว่าแวววาวและโปร่งใสก็ลอยออกไป มันล้อมรอบร่างของหัวอยู่เฮาและลอยอยู่เหนือหัวของเขาหลังจากสร้างวงจรรอบตัวเขา รัศมีสีเขียวลงมาและล้อมรวมกับร่างกายของหัวอยู่เฮามันคือมีดของผู้พิทักษ์แห่งชีวิต ด้วยพลังชีวิตที่แข็งแกร่งของใบมีดและผลเร่งปฏิกิริยาของสุรากันหัวอยู่เฮาเริ่มล้อมรวมกับพลังงานต้นกำเนิดของธาตุน้ำแข็งขั้นสูงในอัตราที่เร็วขึ้นมากแม้ว่าเขาจะไม่สามารถเคลื่อนไหวได้แต่พลังวิญญาณของเขาก็เพิ่มขึ้นในอัตราที่เร็วกว่าเมื่อก่อนนอกจากนั้นความเร็วที่เขาดูดซับพลังงานต้นกำเนิดเพิ่มขึ้นเมื่อพลังวิญญาณของเขาเพิ่มขึ้นความเชื่อมั่นของเขาในการฝึกฝนของเขาก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน หวังตงเอ๋อดูเหมือนจะหมกมุ่นอยู่กับความคิดของเธอขณะที่เธอมองไปที่หัวอยู่เฮาเธอเผยรอยยิ้มเล็กน้อยบนใบหน้าของเธอเขาแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆจริงๆหวังชิวเอ๋อเจ้าหน้าปวดหัวจริงๆเธอยังดีกับเขาข้าต้องดูคนโง่คนนี้อย่างถูกต้อง ค่ำคืนล่วงไปและร่างสีร่างก็ปรากฏตัวขึ้นในมุมมืดตามปกติ เหอไคโถ ลดเสียงลงและถามว่าอยู่เฮ้าคืนนี้คู่ต่อสู้ของเราไม่ง่ายที่จะรับมือเราจะชนะหรือไม่หัวอยู่เฮ้าตอบว่าพี่รองท่านคือถังสือและตอนนี้ข้าคือถังอูท่านควรเรียกข้าว่าน้องรองเราไม่สามารถทำผิดพลาดได้ในขณะนี้คืนนี้เราต้องชนะใช้ความสามารถที่แท้จริงของท่านโลหะหายากที่เป็นรางวัลหากเราชนะในคืนนี้ไม่สามารถซื้อได้ด้วยเงินและสำนักถังก็ต้องการมันหลังจากที่เราไปถึงรอบที่3เราสามารถแข่งขันกับองค์กรใต้ดินอีก2องค์กรได้ น่าเสียดายที่เราไม่สามารถเดิมพันด้วยโลหะหายากได้หรือจะดีกว่านี้มาทำการเดิมพันครั้งใหญ่ในคืนนี้และเราจะต้องชนะเพื่อที่จะให้ได้เงินให้มากขึ้นก่อนหัวอยู่เฮ้าได้สะสมเหรียญทองวิญญาณมากกว่า20ล้านเหรียญทองวิญญาณหลังจากชนะรอบที่แล้วของเขาจำนวนเงินที่เขามีก็เพียงพอที่จะจัดกองทัพทหาร 10,000 คนอย่างไรก็ตามเหรียญทอง20ล้านเหรียญนั้นไม่มีค่าในโลกของวิศวกรวิญญาณ วิศวกรวิญญาณเป็นอาชีพที่เผาผลาญเงินเป็นจำนวนมากการสร้างเครื่องมือวิญญาณที่ประสบความสำเร็จนั้นมีกำไรมากแต่มีวิศวกรวิญญาณกี่คนที่มีอัตราความสำเร็จเกือบ 100% เช่นหัวอยู่เฮ้า นั่นคือเหตุผลที่วิศวกรวิญญาณผู้แข็งแกร่งบางคนมักสร้างเครื่องมือวิญญาณของชนชั้นล่างเพื่อแลกเงินเพื่อใช้จ่ายในชีวิตประจำวันยังเป็นเหตุผลว่าทำไม สำนักวิศวกรวิญญาณจึงระมัดระวังอย่างมากเมื่อพวกเขารับสิทธิ์และเหตุใดศาลาคุณธรรมอันเลื่องชื่อจึงได้รับความเคารพอย่างมากโดยได้รับการสนับสนุนจากจักรวรรดิที่โรงแรมสีเขียวที่คุ้นเคยเฉินอันกำลังรออยู่ที่ทางเข้าเพราะเขาไม่ได้เป็นผู้ตัดสินอีกต่อไป ขณะที่หัวอยู่ห้าวได้เหอไคโถก้าวไปข้างหน้าในทัวร์นาเมนต์ทัศนคติของเขาได้รับความเคารพมากขึ้นเรื่อยๆ นายท่านถังเร็วเข้าเข้าไปกันเถอะเฉินอันรีบขึ้นไปรับหัวอยู่ห้าวทันทีที่เห็นเขาใบหน้าของเขาดูประจบประแจง หัวอยู่ห้าวมอบเหรียญทองวิญญาณทั้งหมดให้กับเขาและกล่าวว่าแบ่งออกเป็นสองส่วนและเดิมพันคนละครึ่งกับพี่ชายของข้าและข้า นายท่านเรายังไม่ได้เริ่มการจับฉลากท่านเฉินอันรู้คร่าวๆว่าหัวอยู่ห้าวมีเหรียญทองวิญญาณกี่เหรียญเขาลังเลเล็กน้อยเพราะมันเป็นเดิมพันที่ค่อนข้างมากแม้แต่แขกผู้มีเกียรติที่สุดในห้องโถงทองคำก็ไม่ได้เดิมพันมากนักนอกจากนี้เขายังไม่รู้จักคู่ต่อสู้ของเขาด้วยซ้ำและผู้เข้าแข่งขัน6คนสุดท้ายที่เหลือก็แข็งแกร่งมาก หัวอยู่ห้าวยิ้มและตอบว่าไม่ต้องกังวลถ้าข้าไม่มีความมั่นใจแม้แต่น้อยข้าก็จะไม่อยู่ที่นี่เลยเจ้าสามารถใช้มันเพื่อเดิมพันข้ามั่นใจ ตกลงเฉินอานยอมรับคำพูดของเขาด้วยความเคารพ เราไม่ต้องรีบร้อนเข้าไป เรื่องที่ข้าขอให้เจ้าทำตกลงเป็นเช่นไร หัวอยู่ห้าวถามเฉินอันดูเหมือนจะอยู่ในจุดหนึ่งและกล่าวว่ามันค่อนข้างยากจริงๆที่จะซื้อโลหะหายากในตอนนี้แม้ว่าเราจะมีช่องทางในการซื้อโลหะหายากแต่ท่านต้องรู้ว่าองค์กรใต้ดินทั้ง3กำลังจัดการแข่งขันของตนเอง โลหะหายากถูกใช้เป็นจำนวนมากในทัวร์นาเมนต์เหล่านี้และโลหะหายากจำนวนมากถูกใช้เป็นรางวัลสำหรับวิศวกรวิญญาณที่เข้าร่วมการควบคุมโลหะหายากนั้นเข้มงวดมากดังนั้น หัวอยู่ห้าวสูดอากาศเย็นนั่นคือปัญหาของเจ้าไม่ต้องอธิบายให้ข้าฟังข้าแค่อยากเห็นผลถ้าเจ้าทำได้ดีข้าจะเลื่อนระดับเจ้าจากระดับ5เป็นระดับ6และจาก5วงแหวนเป็น6วงแหวน เอาไรนะเฉินอันตกตะลึงเมื่อได้ยินคำพูดของเขาเขาดูสงสัยเล็กน้อยทำไม ไม่เชื่อข้าเหรอหัวอยู่เห้าเหลือบมองเขาอย่างเย็นชาข้าเชื่อข้าเชื่อเฉินอันรีบพยักหน้า หัวอยู่เห้ากล่าวว่าแม้ว่าข้าจะเป็นคนที่ครอบงำแต่ข้าก็ไม่เคยตระหนี่ต่อผู้ที่ช่วยเหลือข้า ขอมือหน่อยข้าจะให้เจ้ารู้สึกได้ชั่วขณะหนึ่งเฉินอันมึนงงอยู่ครู่หนึ่งและยื่นมือขวาออกไป หัวอยู่เห้าใช้3นิ้วเพื่อสัมผัสชีพจรของเขาทันใดนั้นเฉินอันรู้สึกถึงคลื่นพลังวิญญาณบริสุทธิ์ที่ถ่ายโอนเข้าสู่ร่างกายของเขาจากปลายนิ้วของหัวอยู่เห้า คลื่นพลังวิญญาณนี้ไม่รุนแรงนักแต่บริสุทธิ์อย่างยิ่งดูเหมือนว่าจะไม่มีธาตุใดๆปรากฏอยู่เลยแต่มันมีพลังชีวิตที่สดใส ทันใดนั้นเฉินอันก็รู้สึกว่ารูขุมขนบนร่างกายของเขาเปิดออก เลือดของเขาพุ่งพล่าน และเขาก็รู้สึกอ่อนไหวขึ้นมากในทันที เขายิ่งประหลาดใจมากขึ้น เมื่อรู้ว่าพลังวิญญาณของเขาผันผวนอย่างรวดเร็ว หลังจากพลังวิญญาณบริสุทธิ์เข้าสู่ร่างกายของเขา เขาสัมผัสได้ถึงพลังวิญญาณของตัวเองที่เพิ่มขึ้น มันชัดเจนเกินไป นอกจากนี้เขายังไม่รู้สึกถึงรัศมีอันชั่วร้ายใดๆจากมันเลย อย่างไรก็ตามความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมนี้คงอยู่เพียง3วินาทีก่อนที่มันจะหายไป หลังจากที่หัวอยู่เห้าปล่อยมือของเขา นี่อาจารย์ถังเป็นไปได้ยังไง เฉินอันรู้สึกราวกับว่าทุกสิ่งที่เขารู้เป็นเรื่องโกหก เขาไม่คิดว่าวิญญาจารย์จะช่วยเพิ่มการฝึกฝนของวิศวกรวิญญาณได้ เขาตรวจสอบร่างกายของเขาอย่างรวดเร็ว และสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงในพลังวิญญาณของเขา เขาค้นพบว่าการเพิ่มประสิทธิภาพนั้นเป็นของจริง พลังวิญญาณของเขาไม่หยุดเพิ่มขึ้น แม้ว่านิ้วของหัวยูเฮาจะหยุดสัมผัสมือของเขา มันเป็นเรื่องจริง เฉินอันเป็นเพียงวิศวกรวิญญาณ และวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาไม่โดดเด่นมากนัก การฝึกฝนของเขาสามารถไปถึงระดับ 5 ได้ เพราะเขากินยาทุกประเภท และใช้เครื่องมือวิญญาณที่กระตุ้นความก้าวหน้าของเขาอย่างแรง เขาคิดว่าเขาจะอยู่ในระดับนี้ไปตลอดชีวิต การฝึกฝนของเขาไม่ได้เพิ่มขึ้นในช่วง 7 ปีที่ผ่านมา แต่ตอนนี้พลังวิญญาณของเขาก็เพิ่มขึ้น หลังจากพักตัวไปหลายปี นอกจากนี้ เขายังรู้สึกว่าสิ่งเจือปนในพลังวิญญาณของเขาได้รับการชำระโดยการเพิ่มพลังวิญญาณของหัวยูเฮา แม้ว่าพลังชีวิตมหาศาลจะสะสมในร่างกายของเขาเพียงครู่หนึ่งก่อนที่จะหายไป แต่ก็ยังสร้างประโยชน์อย่างมากมายให้กับเขา ความรู้สึกที่เต็มไปด้วยพลัง เลือดที่พุ่งพล่าน และความเยาว์วัยนั้นช่างวิเศษเหลือเกิน ณ จุดนี้เฉินอันมองหัวยูเฮาด้วยความหลงใหลในดวงตาของเขา หัวยูเฮากล่าวอย่างสงบว่าในโลกนี้ไม่มีใครสามารถเข้าใจทุกสิ่งได้ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่มีอยู่ แม้ว่าเจ้าจะไม่คิดว่ามี เจ้าเข้าใจไหม ใช่ ข้าเข้าใจ เฉินอันรีบพยักหน้าหวังตงเอ๋อและนาน่าขมวดคิ้ว เมื่อพวกเขาเห็นว่าเขายอมรับ พวกเขาไม่รู้ว่าหัวยูเฮาทำอะไรกับเขา ซึ่งทำให้ทัศนคติของเขาเปลี่ยนไปอย่างมาก หัวอยู่เฮากล่าวว่าเอาละ พาพวกเราเข้าไป ดำเนินการตามคำสั่งของข้าโดยเร็วที่สุด เมื่อทัวร์นาเมนต์นี้จบลง ข้าจะกลับไปศึกษาเครื่องมือวิญญาณ มันคงยากที่จะบอกได้ว่าเราจะได้พบกันอีกหรือไม่ ไม่ต้องกังวลเรื่องเงิน ถ้าเจ้านำสินค้ามาได้ ข้าจะมีเงินให้เจ้าแน่นอน เจ้าต้องเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับมิฉะนั้น อย่าหวังว่าจะได้ผลประโยชน์จากข้า ตกลงข้าจะเก็บไว้เป็นความลับเฉินอันอยู่ในสภาพที่ไม่มั่นคงในขณะนี้สำหรับวิศวกรวิญญาณไม่มีอะไรที่น่าแปลกใจและน่าแปลกใจมากไปกว่าการเพิ่มพูนการฝึกฝนของเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อการเสริมประสิทธิภาพนั้นบริสุทธิ์อย่างยิ่งเฉินอันไม่รู้สึกถึงผลข้างเคียงเลยถ้าเขาสามารถเป็นจักรพรรดิวิญญาณได้จริงๆเขาอาจจะสามารถเป็นวิศวกรวิญญาณระดับ6ได้ในขณะที่ระดับ5และระดับ6นั้นแยกจากกันเพียงระดับเดียวการปฏิบัติต่อวิศวกรวิญญาณจากทั้งสองระดับนั้นแตกต่างกันอย่างมากราชาวิญญาณและจักรพรรดิวิญญาณจะได้รับการปฏิบัติแบบเดียวกันได้อย่างไร นอกจากนี้ยังมีความสามารถที่เพิ่มขึ้นอย่างมาก เมื่อคนหนึ่งก้าวจากราชาวิญญาณเป็นจักรพรรดิวิญญาณนอกจากนี้เฉินอันยังจำได้ว่าหัวหยงเฮาเคยกล่าวไว้ว่าเขาอาจพิจารณาปล่อยให้เขาเป็นวิญญาจารย์ชั่วร้ายถ้าเขาทำงานได้ดีหากเป็นกรณีนี้มันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเขาที่จะกลายเป็นมหาปราชญ์วิญญาณสำหรับเฉินอันนี่เป็นแรงจูงใจที่ยอดเยี่ยมเขาตั้งใจแน่วแน่ที่จะเสี่ยงและทำภารกิจที่หัวอยู่เฮามอบให้เขาให้สำเร็จในโลกนี้มีเพียงผลประโยชน์นิรันดร์เท่านั้นประโยชน์ที่หัวอยู่เฮาสามารถนำมาให้เขาได้ทำให้เขาตั้งใจอย่างยิ่งที่จะเสี่ยงหลังจากอยู่ในองค์กรชั้นกลางเป็นเวลานานเขามีผู้ติดต่อมากมายที่เขาสามารถใช้ได้เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ